ครับก็สวัสดีชาว YouTube และผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็จะมาในเรื่องของการรีวิวกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถจักรมันเป็นคลิปที่ต่อมาจากคลิปก่อนหน้าหรือคลิปอาทิตย์ที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรถ caboose นะถ้าใครได้ลองติดตามก็จะได้เห็นนะครับ ซึ่งเป็นการนำเอาอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องแสงสว่าง หรือว่าเป็นหลอด LED ชิปขนาด 805 แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ซึ่งผมจำเบอร์ไม่ได้แล้ว แต่ว่าลองไปย้อนไปดูได้นะครับ คลิปนั้นเนี่ยเป็นการนำเอา แสงสว่างหรือว่า LED ใส่เข้าไปใน caboose ที่เป็น caboose ของ ด้านนู้นนะครับ เป็น Walter Trainline นะครับ ซึ่งเป็นตัว caboose ที่เป็นคลาสที่ต่ำที่สุดของค่าย Walter นั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาจากต่ำสุดที่รอบที่แล้ว ซึ่งเราต้องติดตั้งกระจกเอง แล้วก็ติดตั้งเรื่องของแสงสว่างเข้าไปเอง แต่ไม่มีเสียงนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยใช้แบตเตอรี่หรือว่าใช้แหล่งจ่ายภายในตัวออกมา ซึ่งไม่ได้รับไฟจากรางนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมาในลักษณะคือเป็นแบบ สูงขึ้นมาอีกนะครับ เป็นแบบ top สุดของ a r t e n Genesis นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบของ caboose นะฮะ ของBaltimore and Ohio นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถ caboose ที่ภาษาบ้านเราหรือในประเทศไทยเราเรียกกันว่าบพขหรือรถพนักงานห้ามล้อนะครับ ซึ่งจริงๆทางอเมริกามีใช้อยู่นะครับ ซึ่งมาวันนี้เนี่ยจะเป็น ICC Caboose นะครับ ซึ่งเป็น รถ caboose ที่เป็นชั้นเดียวนะครับ ที่ไม่ใช่ 2 ชั้นแบบคลิปที่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นแบบชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ ความ สมจริงของเขาคือเขาใส่ chipset นะครับที่เป็น สึนามินะครับ เป็นสึนามิ sound decoder เข้าไปด้วยนะครับ ถามว่า sound ในที่นี้คืออะไรแน่นอนครับ คันนี้มีเสียงนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นB&O นะครับ เป็นสายการเดินรถ B&O Chessie System ถามว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมสายการเดินรถนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าตอนนี้เนี่ยได้ถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วโดยบริษัทสายการเดินรถของ CSX นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่ใน CSX เรียบร้อยแล้ว เป็นรถ caboose ที่ CSX นำไปใช้งานนะฮะ ทุกวันนี้ยังมีใช้อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยรายละเอียด detail เป็นแบบ highly เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีเสียงด้วยนะมีเสียงด้วย มีทั้งเสียงระฆัง แล้วก็มีเสียงแตร มีเสียง generator detail และรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาในรูปแบบของ Arten Genesis นะครับ วันนี้ก็ ในรูปแบบของตัวรถ caboose นะครับ นี่คือเป็นโลโก้แมวหลับนะครับ Chessie System นะฮะซึ่ง สายนี้เป็นสายที่ อยู่ในโอไฮโอนะครับ ในรัฐโอไฮโอแล้วก็ในส่วนของ บอลติมอร์นะครับ ซึ่งหน้ากล่องเขาเขียนไว้แล้วนะครับนะ ก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะครับ เท่าที่ผมลองไปค้นข้อมูลมายังมีอยู่นะฮะแล้วก็ไปอยู่กับทาง CSX เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ คือ CSX Take Over ไปแล้วนะ Chessie System นะครับ เป็นแมวหลับ นะเป็นแมวหลับ เนี่ยคือแมวเป็นรูปแมวแล้วนอนนอนพิงหมอนอยู่ คือเรื่องราวของเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยคือเป็นเจ้าของนะครับ เท่าที่ผมลองอ่านมานะ เป็นเจ้าของของแมวตัวนี้เนี่ย แล้วเขาเห็นว่ามันนอนอยู่ นะมันนอนอยู่ ที่บนที่นอนของเขาอะนะครับ บนเตียงของเขาเนี่ย แล้วเขาเห็นมันนอนแล้วมันน่ารักดีนะนอนแบบพิงหมอนเลย รูปลักษณ์คือพิงหมอนเลยนะครับ แบบนี้ นะแล้วขาเขาก็พาดมาข้างหน้าขาหน้านะเขาก็เลยดำเนินการจับ มันเนี่ยมาถ่ายรูป แล้วก็ทำเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นตัว C เห็นไหมครับ เป็นตัว C ด้วยคือเป็นสายการเดินรถของเขานั่นเองเป็นอักษรตัวแรกคือ Chessie นะครับ System นะ เปิดกล่องมานะครับ ในรูปแบบเนี่ยก็จะมีคู่มือไดอะแกรมนะครับ ก็จะมาเป็นแผ่นพับแบบนี้ แล้วก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในตัว ไดอะแกรมนะครับก็จะมีเนี่ยถ้าเป็น Genesis นะครับ จะเห็นว่า detail และรายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมาก ในส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็น part marker in red นะครับ ก็จะมีลักษณะของ sound equipment ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว speaker cap ก็คือตัวเคสของลำโพง แล้วก็ตัวลำโพงเองนะครับ ที่อยู่ในตัวของ caboose คันนี้นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ decoder ที่เขาใส่เข้าไปด้วยนี่อย่างนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว circuit board นะครับ circuit board decoder แล้วก็จะมีตัวของเรื่องของ LED ที่ใส่เข้ามาด้วยที่อยู่บนหลังอยู่ในตัวของรถเลย อยู่ในตัวของ แผ่น circuit board ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะ Chessie System นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหม่ขึ้นมา กว่าของตัวที่เป็นคลิปที่แล้วที่เป็น 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง ทีนี้ลองดูนะครับ หน้าถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ ก็จะมีบอกนะครับ NEC Cap นะครับ The Power of DCC ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้อีกว่าใช้ฟังก์ชันไหนบ้างนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ ฝั่งนี้เนี่ยผมเนี่ยบอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้หมดนะครับเนี่ยฟังก์ชัน 1 2 3 อะไรพวกนี้แต่ว่าฝั่งเนี้ยที่จริงๆที่ต้องใช้คือจะเป็น Tsunami Sound Car นะครับ Tsunami Sound Car เนี่ยทำรถ นอกจาก caboose แล้วก็จะมีเรื่องของเสียงของรถที่เป็นรถ reefer หรือรถแช่แข็งนะครับ ก็จะมีเยอะ นะซึ่ง Sound Decoder Function นะ Assessment เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฟังก์ชันที่ 1 จนถึง 14 ก็คือในคันนี้นั่นเองครับ เพราะว่าเขาใช้ Tsunami Sound Car ส่วน NEC The Power of DCC เนี่ยก็คือ NCE นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ทำเหมือนกันนะแต่เขาจะมีแค่ 6 ฟังก์ชันเห็นไหม จะมีเสียงซะส่วนมากนะครับ ก็จะมาในหลักๆ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวรถกันนะครับ มิติวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับซองพลาสติกใส่มาให้ แล้วก็จะมีเรื่องของอะไหล่มาให้ด้วย นะครับอะไหล่เนี่ย อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองดูเบื้องต้นก็จะมีดุมลูกปืนนะครับ ดุมลูกปืนล้อ นะแล้วก็ในส่วนของ ตัว เนี่ยเล็กๆเนี่ยน่าจะเป็นไฟนะครับ ไฟ marking light ที่ติดอยู่ข้างตัวรถนะฮะ เนี่ยมีมานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะต้องติดตั้งเข้าไปไหม เดี๋ยวต้องลองดูในคู่มือไดอะแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือ ตัวรถ นะครับ detail คือรายละเอียดมาดี ตัวนี้เป็น photo etch นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีกระจกติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของจะมีที่นั่ง นะมีที่นั่งแล้วก็ตัว ช่องมองนะครับ ช่องมองระหว่างขบวนนะฮะแล้วก็โลโก้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวแก็บตัวนี้เนี่ย handrail ตัวนี้ก็คือไม่ได้ติดอยู่ข้างตัวรถครับ มันลอยออกมาแบบนี้เลย นี่คือด้านหลัง ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็จะมีเบรกมือทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะฮะ เห็นไหม ประตู ทำ detail มาสวยงามนะครับ ฝั่งด้านนี้อันนี้ไม่มีไฟนะครับด้านนอกนะซึ่งก็ตามสเกลเขาแหละนะ ก็จะมีไฟอยู่ด้านในนะครับ ยกออกมาแล้วนะครับ ในเรื่องของด้านใต้นะครับ ด้านใต้ของตัวรถเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยแบบนี้เลยคันชักท่อลม นะครับหม้อลมเบรกแล้วก็ตัวถักล้อเนี่ยเขาก็จะมี ถักล้อเนี่ยเขาก็จะมีตัว busbar ที่ไว้รับไฟอยู่ในนี้ด้วยนะครับนะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะเห็นไหม ซึ่งเขาทำมาดีมากเขาทำหลบถักมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ไฮไลท์ของ GENESIS แน่นอนครับ รอบนี้ลูกปืนเขาหมุนได้ แปลกไหมแปลกตรงไหนรู้ไหมครับแปลกตรงที่ว่า รถจักรของ Artern ที่เป็น Artern GENESIS เนี่ย ลูกปืนเนี่ยเขาทำมาไม่หมุนได้นะครับ แต่ที่เป็นรถ caboose หรือเป็นรถสินค้า cargo freight car ของเขาเนี่ย ลูกปืนตัวนี้จะสามารถหมุนได้ นะเนี่ยแล้วเขามีอะไหล่มาให้นะเห็นไหมสีดำๆเนี่ยนะครับ นะ ฝั่งนี้เป็นอย่างไรฝั่งนี้ก็เหมือนกันทุกประการแต่ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มมานะครับ แล้วก็ ตรงล้อตรงนี้เนี่ย เขาจะมี generator มาด้วย เห็นไหม เป็นสายพานนะครับ generator แต่ generator หมุนไม่ได้นะเห็นไหม แต่ลูกปืนหมุนได้นะครับ นะ เนี่ยนี่คือความ พิเศษของ Artern GENESIS นะครับ ก็จะมีเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะ มันเล็กมากเลยนะเนี่ย แต่ผมเห็นผ่านกล้องเนี่ยนะครับ oil fill เห็นไหม oil fill คือตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมัน คือตัวรถเนี่ย ข้างนี้จะเป็น generator นะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็น generator อยู่ตรงนี้ นะครับ generator แล้วข้างบนนี้ก็จะมีปล่องควันด้วย เนี่ยข้างบนนี้เป็นปล่องควัน ปล่องควันในที่นี้ก็จะเป็นปล่องควันในกรณีที่แบบหิมะตกเป็นเตาผิงข้างใน ตรงนี้จะเป็น smoke jack เห็นไหมควัน เห็นไหมครับ smoke jack แล้วมีอะไรอีก ก็น่าจะมีอยู่ อ๋อ นี่ smoke jack อ๋อ นี่ toilet vent ครับ toilet vent ก็คือเป็นท่อระบายก๊าซจากห้องน้ำนั่นแหละ เข้าใจว่าห้องน้ำเป็นแบบระบบปิดนะครับ เนี่ยเป็น smoke jack ก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ smoke jack ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำ ส่วน generator ผมว่าน่าจะเป่าออกข้างนี้เลยนะครับ ง่ายๆอ่ะโอเค ดู detail ต่อครับ เดี๋ยวจะลงรางเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมจับลงรางเลยแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ผมจับลงรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้นี่มันมีอะไรบ้างนะครับ address เนี่ยผมจะใช้เป็นซึ่งไม่ได้จะใช้เขาตั้งค่านะครับ set default จากโรงงานว่าเป็น address ที่ 3 นะครับ address ที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ก็จะมี F0 นะครับ F0 forward reverse นะครับ forward reverse marking นะครับ direction นะครับ ก็คือจะบอกถึงตำแหน่งเดินหน้าหรือถอยหลัง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะ ตอนนี้ผมกดอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะ F0 นะฮะ ผมมองอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ อ่ะ ทีนี้ไปฟังก์ชันที่ 1 ครับ ได้ยินไหม มีเสียงเห็นไหมครับ ฟังก์ชันที่ 2 ฮะ เสียงแต่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ F3 มีอะไรไหม 3 ก็ไม่มีอะไรนะ 3 แต่ F3 เขาเขียนว่า FX Light นะครับ Lighting Effect นะฮะ แล้วก็เลข 4 ก็เหมือนกัน แต่ผมยังไม่เห็นอะไรนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟสิไม่มีอะไรนะครับ F5 ครับ Interior F5 มีนะครับ เห็นไหม Interior ที่เป็นไฟภายใน เห็นไหมครับ มีไฟอยู่ด้านในนะครับ F5 เปิดนะครับ ปิด เปิด ปิด เห็นไหมก็ยังถือว่ายังมีไฟให้เห็นอยู่บ้างนะครับ F6 F6 ก็ไม่มีอะไรนะ F6 เนี่ยเป็นLighting Effect เหมือนกันนะครับ F7 นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะ แล้วก็ 8 F8 Mute นะครับ Mute ก็คือปิดเสียงนะฮะ แล้วก็เป็น Intelligent Consenting Enable ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มันจะเงียบไปเลยอะนะครับ แล้วก็ F9 F9 เนี่ยเป็นเสียงของ Generator นะครับ เสียงเบาๆ ดับไปแล้วนะครับ F10 ครับ F10 เนี่ยเป็นเสียงตะขอนะครับ Couple Crack นะครับ ก็คือเป็นเสียงตะขอพ่วงนั่นเองนะ F11 Release Brake นะครับ นะครับ ก็เป็นเสียงแบบนี้ F12 เป็นเสียงปลดขอพ่วงนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะ Uncoupling นะเสียงก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ F13 13 เนี่ยเป็น coupling and coupling ครับ เป็น coupling ก็คือการต่อขอพ่วงแล้วก็ปลดต่อขอพ่วง ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเงียบนะครับ ผมกดอยู่นะ F13 เนี่ย หรือปุ่มมีปัญหา ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะผมกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะทั้งหมดมี 14 ฟังก์ชันนะครับ 14 ฟังก์ชันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ 14 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ 14 เนี่ยจะเป็น half speed นะครับ momentum over real นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่าจะมีอยู่ในตัว caboose คันนี้นั่นเองนะครับ ก็ detail แล้วก็รายละเอียดนะครับ รายละเอียดแล้วก็เสียงฟังก์ชันในการทำงานต่างๆ ก็จะมีอยู่ลักษณะนี้นะครับสำหรับ caboose ของ Chessie System ที่เป็น Baltimore and Ohio คันนี้นะครับ ที่เป็น C3887 คันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้ หลักๆเลยที่จะมีใช้งานก็คือ เสียงระฆังนะครับ เสียงหวีด เสียงหวีดก็จะเป็นหวีดจะเสียงเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเสียง generator ฟังก์ชันที่ 9นะแล้วก็ Interior นะครับ ที่เป็น Interior Lighting ก็เป็น F5 นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะฮะนะครับ ในส่วนของตะขอพ่วงนะครับ ก็ผมก็จะมีตัวอย่างมา 2 เบอร์นะครับ จะเป็นจากค่าย Artern เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะ ดูความสูงนะครับ เห็นไหมต้องลงต่ำลงมาหน่อย จาก Artern เหมือนกัน แต่ดูนะครับความสูงเป็นไง ก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น roundhouse นะว่าไม่ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่า ลองดูจากอีกแบรนด์หนึ่ง Intermountain ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ก็ไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงมาก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในลักษณะของ ขอพ่วงนะครับ ความสูงต่ำก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่นะครับ ทีนี้มาดูกับอีกค่ายหนึ่งนะครับ อีกค่ายหนึ่ง เป็นค่ายของ Scale Train อันนี้ผมเอารถจักรมาเลยนะ เป็น Scale Train Rivet Culture เห็นไหมครับ ดูตะขอนะ มาสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะเนี่ย นะ ก็จะมีอีกค่ายหนึ่งที่เป็นของ Axial Rail แล้วก็ Walther ก็ จะอยู่ในระดับเดียวกันกับ Scale Train นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ เมนWalther กับ Axial Rail เนี่ยตะขอพ่วงเขาจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น Scale Train กับ Arten ด้วยกันเนี่ย นะครับเขาจะเตี้ยกว่าเลยเห็นไหม ส่วนตัวเขาเองจะสูงกว่าปกตินะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะเบื้องต้นนะที่เห็นก่อนนะตอนนี้นะครับ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการเปิดกล่องแล้วก็รีวิวนะครับรถ caboose ที่เป็นรถห้ามล้อคันนี้นะครับซึ่งเป็น B&O นะครับ Baltimore and Ohio นะครับซึ่งเป็นโลโก้ของ Chessie System นะครับก็เป็นแมวหลับนั่นเองนะฮะ ในการใช้งานของเขานะครับณปัจจุบันเนี่ยยังมีใช้กันอยู่ ซึ่งเป็นการใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแบบ short line นะฮะซึ่งทำหน้าที่เป็นตาท้ายขบวนนะครับให้กับรถจักรที่ดันขบวนรถสินค้าหรือรถ โดยสารนั้นๆนะครับการใช้งานจะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับในตอนหน้าเราจะมาเปิดกล่องหรือรีวิวอะไรกันอีกก็ฝากเหล่าแฟนนิ่ง Street HO เนี่ยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ